สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมใบทายผลรางวัลฮานอยกันนะคะฮานอยวันที่ 14 กันยายน 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟัง เพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ จะมีเลขดังนี้นะคะ23 26 27 41 42 52 53 56 57 88 91 และ 96 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 52 57 และ 96 ค่ะ เน้นเลข 2 เลข 5 แนวนี้นะคะ วันนี้ที่มีเลข 2 ก็จะมี 23 26 27 42 และ 52 ค่ะ ส่วนที่มีเลข 5 ก็จะมี 52 53 56 และ 57 ค่ะ เลขเบิ้ลของเราวันนี้มีเบิ้ล 88 นะคะ เลข 0 ไม่มีค่ะวันนี้ เน้นเลข 2 แนวนี้นะคะ ทายผล รางวัลฮานอยวันที่ 14 กันยายน 2565 ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันไว้พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ